สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องการทำความเข้าใจจิตนะครับ เพื่อเออหาทางออกจากความทุกข์ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากการถามตอบธรรมะกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ท่านชี้ว่าแก่นของความทุกข์เลยนะ มันมาจากการที่เราเผลอไปกอด
อืม กอด
ใช่ครับ กอดร่างกาย กอดจิตใจ หรือที่เรียกรวมๆว่ารูปกับนาม หรือขันธ์ห้านะครับ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันเกิดเพราะความไม่รู้หรืออวิชชา คือไม่เห็นตามจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอว่าการจะหลุดพ้นได้เนี่ยต้องเห็นธรรมชาติแท้ๆของสิ่งเหล่านี้เลย
ธรรมชาติแท้
ค่ะ คือเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่มันคงที่ถาวร หรือที่เรียกว่าอนัตตา พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่เข้าไปยึดถือมันไว้ เหมือนกับ เอ่อ เหมือนเราเห็นแม่น้ำอะค่ะ
ๆ ครับ
เห็นเป็นสาย แต่จริงๆ น้ำมันไหลเปลี่ยนตลอดเวลา ไม่มีแม่น้ำเดิมๆ อยู่ตรงนั้นจริงๆ
อ๋อ เข้าใจครับ
จิตใจเราก็คล้ายๆกัน ความคิดอารมณ์มันผ่านมา แล้วมันก็ผ่านไป ไม่ใช่ตัวเราที่แบบนิ่งๆ แข็งๆ
น่าสนใจมากครับ แล้วเขายังมองไปถึงเอ่ออนาคตด้วยใช่ไหมครับ เรื่องยุคศรีวิไล
ใช่ค่ะ มีพูดถึงเหมือนกัน
ที่ว่าคนจะเข้าใจความจริงข้อนี้ แล้วก็อยู่กันอย่างสงบสุขพ้นทุกข์ได้
ค่ะ เป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมาก
โอเคครับ ทีนี้เรามาลองแกะประเด็นนี้กัน ทำไมเราถึงทุกข์ แหล่งข้อมูลบอกว่าเพราะเราไปกอดขันธ์ห้าไว้แน่น ๆ เลย
อืม
ขันธ์ห้าก็คือรูปหรือร่างกาย แล้วก็ส่วนที่เป็นนามธรรมพวกเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ ความรู้สึก ความจำ ความคิดการรับรู้ต่าง
ค่ะ คือทั้งหมดที่เราประสบอยู่
ๆ ใช่ครับ แล้วเราไปยึดว่านี่แหละฉันนี่แหละของฉัน
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การก่อที่ว่าเนี่ยนะคะ มันมาจากความไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจว่า
ไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่อาการนะคะ คือมันแสดงตัวแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไป เหมือนเสียงที่เราได้ยินตอนนี้ หรืออารมณ์ดีใจเสียใจที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ครับ ครับ
พอเราไม่ทันสังเกตไม่เห็นว่า เออ มันไม่เที่ยงนะ มันไม่ใช่ตัวตนนะ อนัตตา เราก็เลยเผลอไปยึดมันไว้ การเห็นว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการคลายความยึดติด
แล้วทางออกล่ะครับ ทางออกที่แหล่งข้อมูลเขาเสนอคืออะไรครับ มันจะเน้นการเฝ้าดูหรือสังเกตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือการสังเกตความคิด อารมณ์ ร่างกาย โดยไม่เข้าไปแทรกแซง ไม่ตัดสิน
ไม่ยึดว่าเป็นเรา
ถูกต้องค่ะ
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมยังเอ่อสงสัยนิดหน่อยครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าแค่ฟังธรรมะที่ถูกตรง หรือเข้าใจประเด็นนี้ ก็อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันได้เลย ที่เรียกว่าโพล่ง
อ๋อค่ะ
มันมันมันเป็นไปได้ยังไงครับ แค่การเข้าใจเนี่ยนะ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ การสังเกตเห็นความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การคิดตามเฉยๆ
ครับ
แต่มันเป็นการเห็นจริงๆอะค่ะ เห็นว่าทุกอย่างมันเกิดดับตามเหตุปัจจัย เราบังคับไม่ได้ การเฝ้าดูเนี่ยมันเหมือนสร้างระยะห่างขึ้นมาระหว่างตัวเรากับความคิด หรืออารมณ์นั้นๆ
อ๋อ ให้เห็นมันชัดขึ้น
ใช่ค่ะ พอเห็นมันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่กระโจนเข้าไปตามมันทันที เราจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ นี่แค่ความคิดโกรธมันกำลังมา แล้วเดี๋ยวมันก็ไป ไม่ใช่ฉันโกรธหรือฉันเป็นคนขี้โกรธ
เข้าใจครับ เห็นเป็นแค่ปรากฏการณ์
พอเห็นซ้ำๆแบบนี้มันก็ค่อยๆคคลายจากการกอดนะคะ ส่วนเรื่องโพร่งที่ถามเมื่อกี้แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าเป็นไปได้ค่ะ เมื่อปัญญาหรือความเข้าใจมันถึงจุดที่คมชัดมากๆจริง ๆ จนอัดความยึดถือได้ในฉับพลัน เหมือนประตูที่เปิดออกเมื่อเงื่อนไขมันพร้อมพอดี
โห เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนไปที่วิสัยทัศน์ยุคศรีวิไลหน่อยครับ ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากเลย
ค่ะ ค่อนข้างใหญ่
ที่เสนอให้นำวิชารู้แจ้งจิตเข้าสู่ระบบการศึกษา แทนบทสวดมนต์แบบเดิมๆ อันนี้แนวคิดหลักคืออะไรครับ
แนวคิดนี้เอ่อค่อนข้างท้าทายระบบเดิมนิดนึงนะคะ คือมองว่าแทนที่จะเน้นรูปแบบหรือการสวดโดยอาจจะไม่เข้าใจความหมาย ให้หันมาเน้นสร้างความเข้าใจเรื่องจิตโดยตรงเลย
เน้นที่แก่นเลย
ใช่ค่ะ เขาเสนอให้มีการตั้งสัจจะหรือความตั้งใจที่แน่วแน่ ที่จะรู้แจ้งในจิตของตัวเอง แล้วก็ให้ทุกคนในสังคม ตั้งแต่พ่อแม่ครูไปจนถึงเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกัน
อืม ให้เป็นเรื่องพื้นฐานของสังคมไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดที่ว่า พอคนเข้าใจเรื่องจิตอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ความรู้นี้มันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง เหมือนกับจากจิตสู่จิตนะคะทำให้สังคมโดยรวมสงบสุขขึ้น แล้วก็อาจจะมีพลังพอที่จะคลายเงื่อนปมของกรรม หรือวิบากที่ส่งผลต่อๆกันมาในสังคมได้ด้วย
โอ้โห ฟังดูมีความหวังมากเลยนะครับ
ค่ะ
การเน้นที่แก่นแบบนี้ก็เลยทำให้แหล่งข้อมูลต้องชี้แจงเรื่องความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างการไปยึดติดกับรูปแบบ พิธีกรรม หรือแม้กระทั่งตัวบุคคล อย่างเช่นพระพุทธเจ้า แทนที่จะมุ่งไปที่คำสอนหลักจริง
แท้จริง ๆ คือการปล่อยวางความยึดมั่นในรูปนาม คือร่างกายและจิตใจของเราเอง
ๆ ครับ
ส่วนพวกพิธีกรรมหรือรูปแบบภายนอกเนี่ย อาจจะเป็นเครื่องช่วยในเบื้องต้นได้ แต่ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ถ้าเราไปยึดติดตรงนั้นก็อาจจะหลงทางห่างจากเป้าหมายเรื่องการพ้นทุกข์ไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
งั้นถ้าจะสรุปสั้นๆให้เห็นภาพรวมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ แหล่งข้อมูลนี้กำลังบอกว่าหนทางพ้นทุกข์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย
ไม่ได้ไกลเลยค่ะ
ไม่ใช่เรื่องอนาคต แต่อยู่ที่การทำความเข้าใจธรรมชาติจริง ๆ ของกายกับใจเราในปัจจุบันตอนนี้เลย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆ ฝึกที่จะเลิกกอดหรือเลิกยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ ค่อยๆคคลายออก
สิ่งที่ผมคิดว่าเออมันมันมันน่าสนใจแล้วก็นำไปปรับใช้ได้เลยจากเรื่องนี้คือ การพ้นทุกข์มันอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ แค่เปลี่ยนมุมมอง
เปลี่ยนมุมมอง
ใช่ครับ เปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันนี่เอง ลองหันมาสังเกตดูว่า เออ ทั้งร่างกายความคิดอารมณ์ต่างๆ เนี่ย มันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
เป็นแค่ปรากฏการณ์
ใช่ครับ ไม่ใช่ตัวตนถาวรที่เราต้องแบกต้องยึดไว้ตลอดเวลา แค่คิดว่าอิสรภาพอาจจะเริ่มจากการมองสิ่งเดิมๆด้วยสายตาใหม่ ๆ แบบนี้มันก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราลองไปขบคิดกันต่อนะคะว่า
ครับ
ในชีวิตจริงของเราเนี่ย การไม่กอดหรือไม่ยึดความคิด ความรู้สึก สารพัดอย่างเลยที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็หายไปตลอดทั้งวันนั้น หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง
อืม น่าคิดครับ
แล้วการฝึกแบบนี้มันจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา การทำงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง